บ่ได้พระเจ้าเพิ่นก็มรณภาพแล้วนะครับพระอรหันต์ก็เฮาคือสิบ่ไปฆ่าดอกตินะครับแล้วก็เฮ็ดสงฆ์ให้แตกแยกก็บ่ได้นะครับผู้ที่เฮ็ดให้สงฆ์แตกแยกคือพระภิกษุในอาวาสเดียวกันเท่านั้นนะครับนี่เป็นพระธรรมวินัยจากพระเจ้าอ้าวกลุ่มที่ห้าถามว่ากลุ่มที่ห้าวางไดตามเลยล่ะตามลองถามดู ผู้ถามวางได
ถามดิถามเลยไม่ต้องสงสัยถามอะไรถามเลย
เอาคิด อันนี้เป็นการกระตุ้นนะครับพวกเราได้คิดนะ
สงสัยอะไรในศาสนาพุทธถามเลยลูก ไม่ต้องอาย อยากรู้อะไรก็ถามท่าน
ตามถามวางได พระพุทธเจ้าเป็นหยังยังออกบวช เขาคิดว่าเป็นหยัง นะครับ เราเบื่อหน่าย เราเบื่อหน่าย ผู้เจ้าเล่าย่านตาย ง่ายๆเด้อเล่าย่านตาย เพราะว่าหยังเพราะว่าผู้เจ้าเกิดมาใหม่ๆนี่นะครับมีพราหมณ์ ไปพยากรณ์ เพราะว่าผู้เจ้ามีเส้นทางยางอยู่สองทาง ท่านได้เปลี่ยนพระมหากษัตริย์นี่ได้เปลี่ยนพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ของจักรวาล นะครับแต่ว่าท่านได้เปลี่ยนศาสดาท่านได้บวชได้เป็นศาสดาเอกของโลก บาดนี้พอเพิ่น ย่าน คือพอเพิ่นอยากให้พุทธเจ้านี่ครองแผ่นดินต่อจากเพิ่นไหม นะครับ เพิ่นก็เลยสร้างปราสาทไว้พุทธเจ้าได้เห็นการเกิดแก่เจ็บตายเลยว่าต่อนะครับพยายามปิดหมด แต่ว่ามื้อหนึ่งบัดนี้บุญเล่าพุทธเจ้า นะครับ ให้ ทหารพา ออกเยี่ยมเมืองไปเห็นคนเฒ่าคนแก่เอ้าอันนี้มันผู้ใดนี่เป็นหยังคือเป็นจังซี่พะนะว่า นะครับมันมีที่คนแบบนี้พะนะว่า เห็นคนเฒ่าเห็นคนป่วยเห็นคนตาย นะครับนี่แหละเราก็เลยเห็นสัจจะตัวนี้ เลยบ่สามารถดึงเราออกมาได้ จากที่ให้เราอยู่ในปราสาทที่บ่เห็นความแก่ความเกิดความตาย นะครับเราเบื่อหน่ายกรรมคือเรามีบุญเก่าของเราอยู่แล้วนะครับเราได้ออกมาแสวงหาเพื่อแก้ความตายเหมือนที่ครูเคยสอน นะครับเห็นได้สิว่าตาย ขันธ์ห้าตายแท้เกิดมาเป็นคนขันเกิดมาแล้วตายแท้แต่การที่แก้ตายของพระเจ้าคือออกจากระบบขันธ์ห้า นะครับคือออกจากกรรมออกจากขันธ์ห้าเหมือนที่ครูเตรียมสอนเมื่อกี้ เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น